แต่งยังไงให้ไม่ป้าหรอ ง่าย ง่ายมาก ง่ายนิดเดียว ข้อแรกเลยนะ ใช้สี ใช้สีสันที่สดใสเนี่ยมาช่วย คนเดี๋ยวนี้เยอะมาก ชอบใส่ชุดดำ เพราะว่าคิดว่าจะทำให้ผอม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ชุดดำเนี่ยมันสะท้อนหน้า มันสะท้อนริ้วรอยบนหน้าให้เห็นชัดขึ้น ส่วนข้อสอง ไอชุดมูมูหลวมๆที่ชอบใส่กันตอนเนี้ย อันนั้นก็ต้องระวัง เพราะว่ามันทำให้อ้วน แล้วมันทำให้ดูตัวใหญ่ตัวตันเว้ย ระวังนะ อย่าลืม แล้วก็ข้อสาม ไอกระโปรงยาวตอนเนี้ยที่พวกแกชอบชอบใส่กันน่ะ จริงๆแล้วอ่ะ กระโปรงแบบยาวกลอมเท้าเลยอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะมันก็ทำให้ดูอึดอัด แล้วมันก็ทำให้ดูตัวตันเหมือนกัน ทางที่ดีถ้าเกิดพวกแกแบบอยากใส่มากใช่ไหม ก็อย่าให้มันไม่ต้องให้มันยาวกลอมเท้าอ่ะ อาจจะแค่เข่าหรือแกจะนุ่งสั้นขึ้นมา มันก็ไม่แปลกอะไรใช่ไหม หรือถ้ามันยาวกลอมเท้าอย่างนั้นจริงๆ แล้วแกยังอยากใส่ ให้มันผ่าให้มันแหวก คือมันจะได้ผ่อนคลายความอึดอัดลงบ้าง แล้วเราก็จะไม่ดูแก่เป็นป้าด้วยนะ ส่วน อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องแว่นตา อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลย แว่นตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ติดหน้า เพราะฉะนั้นเวลาแกเลือกแว่นตา แกควรจะพิถีพิถันให้ความสำคัญกับมันมากหน่อย เออ ไม่อย่างนั้นมันก็จะทำให้เราดูแก่เหมือนกันนะจ๊ะ อีกข้อหนึ่งวันนี้วันนี้ให้หลายข้อ ข้อที่ห้าก็คือเรื่องของเครื่องประดับ เครื่องประดับเนี่ยเป็นอะไรที่ฉันแบบขาดไม่ได้เลย เพราะว่าฉันชอบ เครื่องประดับทำให้มันมีความสนุกในการแต่งตัว แล้วมันก็ทำให้เราไม่แก่ด้วยนะ ข้อสุดท้ายอันนี้คีย์มาก คีย์แพงมากห้ามลืม คือถ้าเราแต่งตัวจนสวยหมดแล้วจะรู้ตั้งแต่หัวมายันจะหลดเท้า แต่ใส่รองเท้าไม่สวย อย่างที่ชอบทำกันอะใส่รองเท้าแตะ อันนั้นบอกให้เลยว่าพังพังมาก ลุคมันจะพังพินาศนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาแต่งตัวแล้วเนี่ย สวยมาหมดทั้งตัวแล้ว พิถีพิถันกับการเลือกรองเท้าด้วย เลือกให้มันถูกคู่ ให้รองเท้ามันเข้ากับชุดที่เราใส่นะจ๊ะ วันนี้ให้หลายข้อหน่อยนะ ถ้าเกิดใครที่จำได้ก็เอาไปทำเลย แต่ถ้าจำไม่ได้แกไปย้อนดูเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดูเนี่ย เปิดคลิปเนี้ยย้อนดูซ้ำๆ ดูหลายๆที เดี๋ยวแกก็จำได้นะ หรือว่าถ้าแกไม่อยากดูใน Facebook แกไปดูใน YouTube ก็ได้ ชื่อช่อง Bspective เหมือนกัน แล้วถ้าแกดูกันแล้ว แล้วแกยังสงสัยมีอะไรอยากถาม แกก็เขียนมาใน ไลน์ Bspective เหมือนกัน มีตะกี้นี่ฉันเพิ่งคุยกับอีกคนนึงเสร็จนะเนี่ย ถึงมาอัดคลิปช้า เออ เพราะว่าเขาเขียนมาถามก็ต้องคุยตอบตอบโต้กันไปมานะจ๊ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็เขียนมาถามแล้วกัน วันนี้อย่าลืมนะจ๊ะ หกข้อ ท่องให้ขึ้นใจจำ จำแล้วเอาไปทำให้ได้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า